พ่อเขาให้พ่อมาทำอะไรวันนี้
โอ้ กินข้าวมาเขาก็ใช่แล้ว
ใช่ทำอะไร
รู้ว่านี่
เมื่อวานเขาเอาใจแต่ลูกเนาะ วันนี้เขา แต่ว่าเขาก็มาใช้พ่อเหมือนเดิมเนาะ
เออ
แม่ลองแบกเองดิ
เช้าขึ้นมาก็ต้องตื่นขึ้นก็ต้องตัดหญ้าให้ควายก่อนเนาะ แบกก็แม่ก็แบกไหว แต่โอ้ยยกคอก็จะขึ้นบ่าได้ เส้นติดเสียเส้น
ตื่นเช้ามาเป็นทาสวัวก็ทาสควายนะคะ โอ้ ทาสควายอย่างเดียวก็ทาสลูก <laughs> หมายถึงลูก ลูกๆ ในคอกเด้ นี่นะคะ ก็เลี้ยงทั้งเป็ดเลี้ยงทั้งควายนะคะ อะไรจ้าคุณอ้วน ดูมีแต่ตัวอ้วนๆ นะคะ โอ้โห โดยเฉพาะอีกาง กินจนท้องกาง ท้องออกมา โอ้ อ้วนคัก ทีแรกคิดว่าท้อง ที่ไหนได้ไม่ท้อง อ่ะ ยินฟันหน่อย อ่ะ ยินฟันใส่กล้องหน่อยแล้ว ยินฟันใส่กล้องเร็ว อ่ะ เร็วเร็ว ยินหน่อย อ่ะ ยินหน่อย เออ อุ้ย น่ารักจังเลย ลูกใครวะ นู่น ให้ทีละมุมมุมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวชนกันนะคะ นี่ แต่ว่าสามตัวนี้กินด้วยกันได้นะคะ นอกนั้นก็เดี่ยวๆ ไปเลยจ้า โชว์เดี่ยวค่ะ อ่ะ ยินฟันหน่อยเร็วลูกเร็ว อ่ะ ยินฟันใส่พี่ FC หน่อย อ่ะ สวัสดีค่ะ